สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Sigma.D นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Ready or Not นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำ challenge นะครับ ใช้ปืนพกเพียงกระบอกเดียว แล้วก็ magazine เพียงแม็กเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนอาวุธอุปกรณ์ปืนอื่นๆนี่จะไม่เอาไปเลยนะฮะ ในส่วนของกระสุนนะครับ ผมก็จะไม่ใช่กระสุนเจาะเกราะนะครับ จะเป็นกระสุนธรรมดานะครับ GHP นะฮะ จะทำความเสียหายได้น้อยกว่า กระสุนเจาะเกราะ นะครับ ส่วนของเกราะหัวเกราะตัวนี่ไม่เอาไปเลยครับอาวุธการป้องกันอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาไปเลย แล้วก็ตัวห้ามเลือดนี่ก็ มีปะวะ ไม่แน่ใจว่ามีเปล่าแต่ก็เอาไปหน่อยละกันนะครับเผื่อไว้ไม่แน่ใจว่าเอาไปหรือเปล่านะฮะแล้วก็ปืน AR นะครับผมไม่รู้วิธีเอาออกไปนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงใช้ไม่ได้แน่นอนครับกระสุนไม่ได้เอาไปด้วย แล้วก็ อันนี้ปืนนี้ผมก็เอาออกไม่ได้เช่นกันนะฮะ เอาออกไม่ได้ แต่ว่ายังไงผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ระเบิดไม่ได้เอาไปเลยนะฮะ จะมีแค่ปืนพกกับไฟฉายเท่านั้นที่ผมจะใช้ ในส่วนของด่านวันนี้ที่ผมจะมาทำ challenge นะครับ ก็เป็นด่านแรกเลยฮะ for you gas station จะเป็นด่านง่ายสุด นะครับ แต่ว่าทำ challenge ในครั้งนี้ก็คือ จากด่านง่าย สุดก็จะเป็นด่าน
I only joined the force about a year ago.
ที่ กดดันมากสุดก็
I don't have the right to feel this shit about everything.
ด้วยเช่น กันนะครับ ครับก่อนออกรบครับกินเครื่องดื่มก่อนเลย โอ้โห4 เหรียญ
It's not an easy place to work, this city. Take it from someone who's been here far too long. Everything you're feeling, I feel it too.
นับถอยหลัง10 วิฮะ จะกินกาแฟทัน เปล่า
I'd be more concerned if you were unaffected by it all.
3 วิ
What do you mean?
กินไม่ทัน ได้แค่ซิปเดียว ชิมนิดเดียว โอเค let's go ครับ ปืนพกกระบอกเดียว
Element, this is TOC. Suspects have taken refuge in the area and are refusing to cooperate. Move in, remember your use of force, and secure the area.
สำหรับปืนพกนะครับ ก็ต้องพยายามเข้าระยะประชิดให้ได้มากที่สุดนะฮะ หากอยู่จุดโล่งอะไรเงี้ยมันเสียเปรียบมากครับ ยิงสู้ไม่ค่อยไหวด้วยครับ แล้วบวกกับเราไม่แค่ magazine แม็กเดียวต้องพยายามยิงต่อคนให้ประหยัดกระสุนน้อยที่สุดนะฮะ ทางขวาเคลียร์ครับ ล็อกอีกแม่งอีกเอ้ย ตอนนี้ผมก็อยากจะพยายามทำ challenge เวลาด้วยนะ ให้น้อยกว่า4 นาทีให้ได้ครับ ซ้ายเคลียร์ ขวาเคลียร์ civilian ตกใจหมด มีแน่นอนเลยนะ
Entry team to TOC. Suspect killed.
This is TOC.
อันที่ civilian
Continue with your mission.
civilian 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 สองตัวเลย ผมได้เสียงมันอยู่แถวด้านซ้ายครับประตูซ้าย
Yo, what the fuck?
What the fuck เหรอ
Element to TOC. Suspect is down.
TOC to entry team. Notifying trailers.
Hands on your head, now!
ผมได้เสียงมาอยู่ด้านนอกด้วยนะ ผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน
This is all my fault.
ซ้ายมันจะเคลียร์ โอเค ตรงนี้ผมว่าผมเคลียร์แล้ว ต่อไปเดี๋ยวผมไปเช็ครอบนอกต่อดีกว่า
Get down! I want to see hands!
ต้องพยายามเลี่ยงจุดเสียเปรียบให้น้อยที่สุด มองไม่เห็นเลย เจอ civilian ด้านนอกหนึ่งคน มันได้ยินเสียงเราละ ร่วง สองนัด โอเค
TOC. We've got a dead suspect here.
TOC to lead. Notifying medical.
กระสุนเหลืออีก โอเค ยังพอได้อยู่ เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ตัวประกันที่หลังครับ ด้านนี้อันตราย ขวาผมไม่รู้ ขวาเคลียร์ ซ้ายเคลียร์ มันหนีไปไหนแล้ว ห้องนี้ไม่มีได้ไงวะ แปลกมากเลย ล็อก ไอ้โจรอยู่ไหน อยากทำเวลาให้น้อยกว่า5 ทีให้ได้ครับ civilian
Be advised, the suspects are holding civilians hostage.
Lead to TOC. We're gonna get you out of here.
TOC here.
มันจับ civilian
Copy that, entry team.
เป็นตัวประกันว่ะ
Entry team to TOC. Suspect down, alive.
This is TOC. Medical assistance is standing by.
ร่วง
Stay down and turn around.
หมดละ
Stay here, stay calm.
Please help me.
โดนยิงนิดหน่อย แต่ยังพอไหวอยู่
Element to TOC. We have an individual in custody.
โอเคครับ ตอนนี้เราตามเก็บตัวประกันให้หมดนะ ผม จะพยายาม
Get on the ground now!
Okay, officer.
ทำเวลา
Stay calm.
น้อยกว่า5 ทีก็ยังดี ไม่ถึง
This is my fault.
น้อย4เนี่ย น้อยกว่า 4 นาทีเราทำ
TOC.
ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ
Civilian good to go for evac.
เอาน้อยกว่า5 ทีก็ยังดี
TOC to element.
ไม่รู้ ว่าทำได้เปล่า
Send them our way.
Get down! I want to see hands. Put your hands up! Police, get up! Get down on your knees!
Okay, no.
Down on your knees!
You know I can explain everything.
You're gonna be okay.
ปืนหมดละ <coughs>
Let me go. I'll tell you everything.
Lead to TOC. We have a civilian in our custody.
TOC reporting. Trailers en route.
Asshole shit kicked me a couple of days ago.
Entry team to TOC. Civilian is secured.
Lead, this is TOC.
ตอนนี้เด็กเรามาแล้วโอเค
Trailers notified.
Hands up! Above your head!
ไหนวะ อยู่ในนี่เหรอตัวประกันเนี่ยมันทำให้ผมเสียเวลามากเลย
Element to TOC. One civilian down.
TOC reporting. You are clear to proceed.
Let me see those hands! Put your hands up!
อยู่ไหนวะ ตรงนี้เหมือนจะไม่เห็นนะเหมือนจะอยู่ด้านนอก
Put your hands up!
มานี่
Get down on your knees, hands up!
Put the gun down.
Put your fucking hands...
Yes, sir. Okay.
Turn around. Hands up! Down on your knees! Stay here. Do not get in our way.
Hey, I work here.
TOC. One civilian detained.
อันนี้ผมใช้ปืนช็อต กันเพื่อยิงขู่เฉยๆนะไม่ได้
TOC to entry team.
ใช้ทำยิงพวกโจรแต่อย่างใด
Continue mission.
ตัวประกันมันกระจัดกระจายมากเลยอะ มันอาจจะเป็นเพราะว่า ผมขอหน่อยเถอะ เรารีบทำเวลามากเลย
Police, down on the ground! Down on the ground! Move! Hands on your head! Hands up now!
มาเร็ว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 
Drop to your knees!
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
Hands up above your head! Get down now! Hands on your head! Do it now! Get off me! Lead to TOC.
เคซีไป เล่นหมดแล้ว
Civilian cuffed and ready for trailers.
Entry team, this is TOC.
เท่าไหร่วะ กี่นาที ตัว civilian มันทำผมเสียเวลามากเลย โห7 นาทีบ้า เอาไว้อะไรเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับผม ไว้ทำ challenge ใหม่ ผมเคยทำดีสุดไว้4 นาทีครึ่งไง ให้เกรด A โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะหากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เซ็งมากเลย